สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับภาษาฝรั่งเศส ง่ายๆในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้ผมมาเสนอคำว่า Le Matin Dimanche Le Matin Dimanche นะครับ ก็คือว่าเป็นชื่อของหนังสือพิมพ์นะครับ ที่ออกทุกสัปดาห์วันอาทิตย์ตอนเช้า Dimanche แปลว่าวันอาทิตย์นะครับ Le Matin Matin แปลว่าตอนเช้านะครับ อันนี้เป็นตู้ขายหนังสือพิมพ์ ซึ่งจะมีหนังสือพิมพ์ใส่อยู่ตรงนี้ เราก็เปิดหยิบไปได้เลยนะครับ วันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์นะครับเลยไม่มีหนังสือพิมพ์ ราคา 5 ฟรังนะครับ ราคา 5 ฟรัง หรือว่าถ้าไม่มีเหรียญเราสามารถจะส่ง SMS นะ SMS นะครับ Payer par SMS ไปได้นะครับ พิมพ์ LM แล้วก็กด 8001 นะครับ ก็ส่งไปได้เป็นการจ่ายเงินนะครับ คำนี้นะครับ Le Dimanche Matin เป็นชื่อหนังสือพิมพ์ที่ประเทศสวิสนะครับ